แฟบ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่กมลการยางครับก็เช่นเคยแต่วันนี้แบบว่าเป็นล้อตัวใหม่สไตล์ใหม่ที่น้าเดี๋ยวให้น้าพามาเจาะกันว่าตัวนี้ใส่กับรถ เอส ยู วี เป็นรถ MU-X ใส่ไปแล้วแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับน้ากันเลยดีกว่า นี่ <laughs> ยืนรออย่างหล่อ <laughs> ไงแบกล้อด้วยแบกล้อด้วย
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับนะ
ครับผม
เป็นไงตัวนี้เข้าตาน้าไหม
วัน ตัวนี้นะจะบอกให้เลยครับ เป็นตัวล่าสุด ล่าสุดของเลนโซ่นะ สเปค สเปคตัวนี้ก็จะออกลุยๆก็ได้นะ ออกซิ่งๆก็ได้
อ่า
แต่แม่งสวยอ่ะ
เออ
นี่ครับเลนโซ่ อ่า สเปคล้อตัวนี้น่าจะเป็นตัว
<laughs>
อ่าเก้านิ้วออฟศูนย์
อ่าใช่หน้าเก้ากว้างเก้า
มันจะเหมาะกับรถเอส ยู วี หรือว่ารถกระบะ
อ่า
อ่า
ตัวนี้เป็นหกรู
หกรูครับ
เป็นไง
nickname ฮาโล
ฮัลโหล เอ็ม เอ็กซ์ฮัลโหล
ฮาโล ฮาโลฮาโลอ่าเอา
อ่า เรียกได้ทั้งสองแบบ
ฮัลโหล ฮัลโหลอ่า
ฮัลโหล
ครับผมก็
เออปั่นจัด
ครับผม ก็ตัวนี้นะ เป็นตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวนะจะจับใส่รถอะไรนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราไปติดตามดู สุดแน่นอน
อ่าเป็นไง
เป็นตัวท็อปด้วย
เป็น MU-X
อ่า
ใบ้ๆไปก่อนเลยว่าเป็น MU-X
คนหล่อหล่อมากครับ
อ่า
ก็จัดไปแล้ว
อ่าที่นี่ที่นี่มีทุกสีเลยป่ะนะ
มีทุกสีครับ
ครบสี่สี
ครบ ครบสี่สีเลย
อ่า
แต่จริงๆแล้วจะมีสี สีเทากันกับสีดำนี่ที่โดดเด่น
อ่าเพราะว่ามันใส่กับรถขึ้น
อ่าแล้วแต่คุณชอบนะครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีสีขาว
อ่า
อ่า มีสีขาวแล้วก็มีสีทอง
สีขาวนี่จะออกแบบแรลลี่แรลลี่ไปเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับผมก็
นี่ก็เดี๋ยว
ไปติดตาม อ่า ไปติดตามกันตัวท็อป รถตัวท็อป
เขาบอกว่าเป็นอีซูซุเป็นศูนย์อีซูซุ
อ่าอีซูซุตัวท็อปแล้วกันสี่คูณสี่
อ่า
อ่า ไปติดตาม
ที่ สยามซิตี้
ถูกต้องครับ ของสยามซิตี้นะ
อ่า
ก็ไปดูรถตัวจริงได้ครับ ที่อีซูสยามซิตี้คลองสี่ อ่าคลองสี่
อ่า นี่
ล่าสุดเลย
เดี๋ยวนิวขอตัวไปก่อนนะ
นะ โอเค
นะแวะมาให้นะเปิดหน่อย
ครับผม อ่า ครับผม
อ่า ได้ขอบคุณมากครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับก็เป็นทรงรถคร่าวๆครับสำหรับ ISUZU SIAM CITY สาขาลำลูกกาคลองสี่ครับเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการเล็กกันเลยดีกว่า นี่พี่เขารอละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ผู้จัดการเล็ก
อ่ะ
อีซูซุสยามซิตี้นะครับ
นี่ครับก็วันนี้สำหรับพี่เล็กพี่เล็กพาทางบ้านมาดูรถรุ่นอะไรครับ
ครับผมรถคันนี้นะครับเป็นรถ All New ISUZU MU-X นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสีขาวมุกโดลไม้นะครับราคารถตอนนี้ก็คือ หนึ่งล้านห้าแส นเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าคันนี้มีการจัดเต็มเลยนะครับก็คือ สภาพเนี่ยไม่เหมือนโรงงานแล้วนะครับมีการแปลงนะครับมีการนำไปทำที่ร้าน กมลการยางนะครับ
ทำไมถึงเลือกไปทำที่ร้านน้าครับ
ร้านน้าเนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะครับ แล้วก็มียอด คนนะครับที่ติดตามเนี่ยจำนวนหลายแสนคนแล้วก็ร้านนี้ถ้าไม่ดีจริงไม่ดังจริงเนี่ย ไม่มี เอฟ ซี ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเนี่ย จะออกรถกับโชว์รูมเนี่ยลูกค้าก็จะ request เลยว่า ไปแต่งที่ร้านกมลให้หน่อยไปแต่งที่ร้านกมลให้หน่อยเพราะว่าร้านนี้มีชื่อเสียงในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี หรือรถ พี พี วี นะครับรวมทั้งรถปิกอัพที่ทำยีราฟแคระนะครับ
ทำไมก็โอ้โหแสดงว่าลูกค้าที่นี่ก็ส่วนมากเป็นวัยรุ่นเหรอครับหรือว่า
ถูกต้องครับมีหลายรูปแบบครับทั้งวัยรุ่นนะครับแล้วก็ วัยทำงานนะครับมีหลายรูปแบบแต่ว่าการแต่งรถหรือว่าสไตล์ในการแต่งรถไม่เหมือนกันครับ
อืมอย่างคันนี้ก็จะออกแนวแรลลี่หน่อย
ถูกต้องครับก็ออกจะเป็นแนวสายลุยๆหน่อยครับครับผม
อย่างนี้ดาวเริ่มต้นเท่าไหร่ครับถ้าอยากได้แบบว่าแต่งไปเลย
ตัวเนี้ย ถ้าเอาตัวนี้นะครับจะบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเราไปแต่งมาเฉพาะชุดแต่งอย่างเดียวเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ราคารถเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ใช้เงินดาวแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท แล้วผ่อนกี่ปีครับ
ผ่อนเนี่ยสามารถเลือกที่จะผ่อนได้แต่ผ่อนระยะยาวสุดก็คือแปดสิบสี่เดือนนะครับผ่อนแค่เดือนละ
อ่า อืม
สองหมื่นหนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เท่านั้นเองนะครับ
โอ้ไม่แพงเลยนะครับ
ไม่แพงครับ
ราคานี้ได้ทั้งของแต่งไปด้วย
ถูกต้องครับก็คือได้รถตัวท็อปเลยนะครับและได้ของแต่งสุดฮอตฮิตไปเลยนะครับ
อืมส่วนมากที่นี่ ขายดีเป็นสีไหนมากกว่าครับ
ขายดีทุกสีแต่ว่าสีขาวมุกเนี่ยก็เป็นสียอดฮิตนะครับ
อ๋อเป็นสียอดฮิตเลยสำหรับวันนี้ก็พี่เล็กก็แต่งให้ดูเลย
ถูกต้องครับ แต่งให้ดูเลยครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับอ่านั่นแหละครับมาชมกันเลย
มา เอ อ
นะครับ
กิบกริบเลย
อ่าแล้วครับอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยเรามาดู แม็ก Lenso เอ็ม เอ็กซ์ Cross นะครับ
ครับผม
สายลุยนะครับต้องเลือกแบบนี้
ตัวนี้เป็นฮาโลครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวใหม่เห็นนะกมลบอกว่าเป็น
ฮาโล
เขาเรียกว่าเป็นลำแรกเลยจากน้า
อ่าลำแรกของร้านน้าเลย นะครับลำแรกของร้านน้าเลยแล้วก็เราก็รัดด้วยยาง
นี่
บี เอฟ Goodrich นะครับเนี่ยสายลุยเลยนะครับตัวนี้นะครับ
อืม
ทนทานเสียงเงียบนะครับของอเมริกาครับผม
อืม ตัวนี้ล้อเป็นขอบสิบแปดเป็นไงพี่สำหรับใส่รถไปยับจับยับใส่รถไปคันนี้มุมมองเป็นไงบ้างครับ
ล้อสิบแปดครับ โอ้โห เราดูแค่แม็กดูแค่ยางอันเนี้ย หล่อเท่ลุยลงตัวเลยและยังไม่พอนะครับเรามีการตัดด้วยคิ้วนะครับ
อ่า
คิ้วล้อสีดำรถขาวตัดด้วยคิ้วล้อสีดำนี่โห ตัดให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ
มันหล่อเลยนะครับ
รอเลยยังไม่จบแค่นั้นนะ เดี๋ยวแพนมาดูตรงนี้เลยครับ
อ่ะ
เราใช้โช้ค Profender นะครับ
โอ้
อ่าของดีเลยนะครับในเมืองไทยเนี่ย
โห คือต้องบอกว่าโช้คตัวนี้ขึ้นชื่อ
เป็นที่นิยมมากเลยนะครับ ถูกต้องครับผม
นะกมลเนี่ยเขาเลือกของดีๆเข้ามา ให้ผู้บริโภคได้แบบว่าใช้แต่ของดี
ใช่ครับ ก็คุยกับนักกมลนักกมลก็บอกว่าถ้าเล่นยาง อ่า บี เอฟ
ๆอืม
แม็กเลนโซ่สายลุยเนี่ยใส่ไปเลย Profender นะครับ Profender
อ่า
อ่าข้าง
ตัวนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นขอบ สิบแปด
ใช่ครับ
จัดทรงกับสเปคยางอย่างนี้
ถูกต้องครับ
กว้างเก้าทั้งสี่ล้อ
ใช่ครับ
ถือว่าแบบพี่เลือกของได้แบบสุดยอดมาก
อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับไปดูนะครับ
คันนี้หน้าหลัง จัดทรงก็
เป็นไงฮะเดี๋ยวดูแผนดูก่อนเลยนะครับ
ยกขึ้น ดู
หน้าหลังนะครับเท่ลุยลงตัวเลยนะครับ
นี่หล่อมากหล่อมาก
อ่า
ดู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 แรลลี่ไปเลย
ดูเดี๋ยวเรา ถูกต้องครับสายลุยนะครับต้องมองทางนี้เลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ Profender sub tank นะครับ
มันกลายเป็นดูบึกบึนไปเลยนะครับพี่เล็ก
ใช่ครับจากเดิมที่ดูก็เท่อยู่แล้วแต่ตอนนี้สายลุยนะครับต้องดูนะครับนี่ก่อนจะลงไปข้างล่างให้ดูตรงนี้ก่อนครับนี่คือ
ไม่ <laughs> โลโก้นี้
เค เอ็ม Racing นะครับ กมลการยางโลโก้เครื่องหมายการค้านะครับ
ไม่มีเสีย
ครับผม
โลโก้นี้
ดูแลและประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับน้าบอกแล้วนะครับ
อืม ไม่ว่าจะซื้อออกจากศูนย์ไป
อ่าใช่ครับ
นะก็รับประกัน
น้าบอกว่าน้าจัดให้น้าดูแลให้และน้ารับประกันให้ด้วยนะครับอ่ามาดูข้างล่างเลยครับ
โอ้โห พรม เออ หู เป็นไง เต็มมากแค่โช้คนี่ก็ เท่าไหร่แล้วอะ
โช้คนี่ก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดแต่แรกกับการสมรรถนะการขับขี่ที่แบบว่า
ถูกต้องครับ
คือจะบอกว่าแทบไม่รู้สึกเลยรอยต่อนิ้วนั่งมาละ
ก็ ผู้การเล็กเนี่ย ขับรถกลับมาที่โชว์รูมนะครับ ลุยมาเลยนะครับลูดมาเลยนะครับรอยต่อของถนนนะครับหรือความขรุขระนะครับของผิวถนนเนี่ย แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับเพราะโช้คตัวนี้มันรองรับซับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยนะครับ
อืม อย่างว่าที่บอกว่า sub tank ก็คือ sub tank จริงๆ
ซับจริงๆเลยนะครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็ขออยากเห็นภายใน option ภายในของตัว MU-X บ้างครับ
อ่า ได้ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้เรามาดูรอบคันตรงนี้ก่อนนะ
อ่า อ่า
อ่านี่นะครับ
ก็ได้บันไดไปด้วยเลยเหรอครับตัวนี้
มีบันไดมาด้วยเลยครับก็คือว่าคันนี้มีการแต่งเพิ่มเติมก็คือนะครับคิ้วล้อนะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับอ่า
อ่า นี่
แม็กเลนโซ่นะครับยาง บี เอฟ นะครับและโช้คอัพ Profender นะครับ
อ่าเดี๋ยวดู
มาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ
เดี๋ยวดูให้ดู
เหล่านี้คือดาวแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอง
ไม่แพงเลยนะ
ผ่อนแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเองนะครับ
คือใช้งานยาว
ใช่ครับก็คือว่าสายเท่สายลุยสายสปอร์ตสายลงตัวนะครับและราคาเงินดาวที่เอื้อมถึงนะครับและผ่อนสบายๆนะครับ
ๆอืม โอ้โห
สำหรับสายลุยนะครับขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่า All New ISUZU MU-X เนี่ยเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับในทุกๆรูปแบบของการใช้งานนะครับสำหรับรถไม่ว่าจะเป็นสายลุยสายครอบครัวนะครับหรือว่าสายซิ่งนะครับทำได้หมดเลย
เป็นอีกหนึ่งทางเลือก อืมที่นี่ไม่ได้มีแต่แค่ MU-X อย่างเดียว
ครับ
ข้างหน้าก็ยังมีกระบะโชว์อยู่
มีหลายรูปแบบนะครับเราไม่ได้ขายดีเฉพาะแค่ MU-X อย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นปิกอัพแต่งซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถคอกซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้ทึบนะครับเรามีทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ ISUZU SIAM CITY นะครับสาขาลำลูกกาคลองสี่ครับ
อ่าไหนเดี๋ยวแอบดูภายในกันนิดนึง
เชิญเลยครับกุญแจน้องๆเขาเก็บไว้เดี๋ยวเราส่องเลยดีกว่า
ส่องเลย
ส่องข้างในส่องข้างในนะครับ อ่าเป็นเบาะนะครับลองดูเบาะข้างในนะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลเป็นเบาะ Coolmax นะครับเบาะ Coolmax นี่มีข้อดียังไงก็คือ
อ่า
ในกรณีที่เราจอดตากแดดนะครับ และมันจะไม่สะสมความร้อนเราขึ้นมารถเนี่ยแทนที่มันจะร้อนนะครับเวลาเราเจอแดดแรงๆเนี่ย มันก็จะกระจายความร้อนและไม่สะสมความร้อนนี่เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ
อืมแค่จากโรงงานไปมันก็หล่อแล้วอะคือได้ครบๆแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
ถูกต้องครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ADAS นะครับทั้งหมด สิบเอ็ด ระบบนี้ก็คุ้มค่าเกินราคาแล้วนะครับแล้วยังไม่รวมในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยที่เราจัดให้นะครับคุ้มสุดคุ้มนะครับ
อืม อืมพี่เล็กครับสำหรับใครที่สนใจมาดูตัวจริงคันนี้ที่โชว์รูม เส้นทางการมาของโชว์รูมครับ
อ่าถ้ามานะครับมาจากปากทางลำลูกกานะครับเข้ามาทางสนามกีฬาทูปะเตมีนะครับนับมาเลยครับคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่นะครับเราอยู่คลองสี่ติดถนนนะครับก่อนที่จะถึงบิ๊กซีคลองสี่นะครับ แต่ถ้าท่านมาจากทางด่วนเส้นรามอินทรานะครับท่านมาลงนะครับเส้นลำลูกกานะครับแล้วก็ขับมาอีกประมาณ ห้าถึงหกกิโลนะครับ
ครับ
ก็จะเจอโชว์รูมเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือปั๊มปตทนะครับอ่าหรือถ้าท่านมาจากเส้นคลองนะครับเส้นธัญญะนะครับท่านมาจากคลองสี่นะครับสามารถตัดจากธัญญะนะครับเข้ามาเส้นคลองสี่นะครับของลำลูกกาได้เลยนะครับ
อืม นี
หาง่ายครับเพราะว่าโชว์รูมติดถนนเลยนะครับ
่ อ่าเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรนะครับศูนย์ สองนะครับ เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ถึง เก้า ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เล็กมากครับขอบคุณ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามเรานะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆที่เราผูกไว้กับนักกมลการยาและเราก็ชอบในผลิตภัณฑ์ของเลนโซ่ในการที่จะทำนะครับรถให้กับเรานะครับ
นี่สำหรับเพจเพจของโชว์รูมมีไหมครับ
มีครับผมเพจของโชว์รูมก็คือ ISUZU SIAM CITY ลำลูกกาคลองสี่นะครับ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ถึง เก้า ครับ
นี่สำหรับโปรโมชั่นดีๆก็ไปติดต่อทางเพจของพี่เล็กได้เลย
ครับผม
นี่สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากครับสวัสดีคัรับ
ขอบพระคุณมากคร บ สวัสดีครับ